เรายังติดอยู่ในยุคของคุณชาติชายอยู่เลย เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า
อืม
คนอื่นเปลี่ยนสนามการค้าไปเป็นสนามความคิดแล้ว ประเทศอุตสาหกรรมอ่ะเราแพ้จีน แค่นิคมของเขานิคมหนึ่งอ่ะประชากรแทบจะเท่าประเทศไทยทั้งประเทศแล้วอ่ะเพราะฉี่ใส่ประเทศเราประเทศเราเราจมน้ำตายกันหมดแล้วถูกไหมฮะงั้นไหมเพราะฉะนั้นเราจะสู้ด้วยวิธีการแบบเดิมไม่ได้ด้วย supply chain แบบเดิมไม่ได้ แต่ว่ารัฐบอกว่ามันไม่ได้ระเบียบมันเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็บอกว่าแล้วหน้าที่ของการทำประเทศคือประเทศพัฒนาไม่ใช่เหรอ
อืม
แต่คุณบอกว่าไม่ได้ประเทศเจริญไม่ได้ แต่เรามีระเบียบได้อย่างนั้นแปลว่าประเทศเราล่มจมได้ ก็หน้าที่ก็แค่บอกว่าอันนี้ผิดประเทศไม่ได้เดินหน้า
อืม
คุณจะแบกรับความการไม่เดินหน้าของประเทศแทนได้ไหม
อืม
นี่คือหน้าที่เรา เรามีประเทศที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม แต่ไม่มีโครงสร้าง ทางวัฒนธรรม
รุ่มรวยมากอย่างนั้น
รุ่มรวยแต่ลุ่มล้านครับ
ลุ่มล่ามด้วย
ลุ่มล้านด้วย
People Topics ไขรหัสปัจจุบัน ผ่านประเด็นจากผู้คน
สวัสดีค่ะคุณชายอดัม
สวัสดีครับผม
วันนี้จริงๆเราชวนมาคุยกันเรื่องของวงการหนังแต่ว่าก่อนที่จะคุยถึงภาพรวมต่างๆอ่ะมาคุยถึงเรื่องตั้งแต่แรกๆเลยดีกว่าว่าคุณชายเนี่ยมาตกหลุมรักหนังได้ยังไงคือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคลุกคลิกเอาไม่ตก
ครับ ไม่ ตกหลุมรัก ใครตกหลุมรักหนังกันครับ ผมไม่ตกหลุมรักหนังครับ ไม่เคย
หักหน้าตั้งแต่คำถามแรกเลยอ่ะ
ไม่ได้เรียกว่ารักครับ แต่เราเรียกว่าเราเข้าใจ
อืม
เราแท้เขาเข้าใจมัน อยู่กับมันมา แล้วก็เห็นความลำบากของครอบครัว เห็นหลายๆสิ่งของครอบครัวมา ไม่ได้รัก แต่เป็นสิ่งที่เรารู้จักมัน อยู่กับมัน แล้วเข้าใจมัน ผมใช้คำนี้ และรู้ว่าอำนาจของมันมีเยอะมาก เนี่ย อย่างที่บ้านทำโหมโรง produce โหมโรง โหมโรงทำให้คนไปชอบดนตรีไทย ทำให้คนศึกษาประวัติศาสตร์ผ่านตำนานสมเด็จพระนเรศวร ทำให้คนเลิกยาผ่านเสียดาย อันนี้คือสิ่งที่เราโตมากับการมองเห็น power ของมัน
มีเป้าหมายเริ่มแรกยังไงอะคะที่บอกว่าอยากจะเปลี่ยนคนด้วยหนังอะ เราอยากจะเปลี่ยนเขาไปเป็นยังไงหรือว่าให้มันดีขึ้นยังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เป็นคนบ้าอำนาจแล้วกันผมใช้คำนี้ นะฮะคือการมีอำนาจเป็น security อย่างหนึ่ง
อืม
สำหรับคนทั่วไปเป็นความปลอดภัยชั้นหนึ่งนะเหมือนกับคุณมีเงินมากๆใช่ไหมครับคุณมีอำนาจในการที่จะเปลี่ยนจิตใจคนได้นี่มันเป็นอะไรที่โอเคมันเอาไปใช้วันหลังได้นะคุณอยากจีบใครคุณทำหนังให้เขาดูแล้วกันอะไรประเภทนั้นคือมันทำงานได้แล้วเรารู้สึกว่า เราไม่ได้ต้องการทำให้โลกมันดีขึ้นหรือไม่ได้การทำให้แย่ลงเราไม่รู้หรอกตอนนั้นเราเด็กเราประถมแต่เรารู้ว่า เฮ้ยมันมีพลังในการทำให้คนเป็นอย่างอื่นได้เราทำให้คนเชื่อเราได้ ถ้าคนเชื่อเราได้ผมว่าชีวิตเราโอเคนะ ใช่ไหมครับเป็น Soft Power เลย
อืมเข้าเรื่องเลย
ใช่ๆก็ที่นั่นแหละก็คิดว่ามันเป็นแบบนั้นมานานแล้วฮะ
ค่ะก็เลยอยู่ในวงการหนังคอนเทนต์ไม่ไปไหนเลย
ไม่ได้ไปไหนเลยครับไปไหนไม่ถูกเหมือนกันครับ
อือฮึ คือไม่ได้มีความฝันอื่น
อยากขายก๋วยเตี๋ยวมีร้านไก่ย่าง
อยากขายก๋วยเตี๋ยว ค่ะ
ก็แค่นั้นเองที่บ้านคือครึ่งหนึ่งทำร้านไก่ย่างทำอาหารอีสาน
อืม
ซึ่งเป็นที่เลี้ยงเรามาส่วนภาพยนตร์นี่เป็นที่ทำให้เราเจ็บปวดใจแล้วก็เป็นสองอย่างที่อยู่ด้วยกันครับ
เหมือนเป็นภารกิจของตระกูลคุณชัย
เป็นคำสาป
เป็นคำสาปด้วยทำไมมองอย่างนั้นคะ
เป็นคำสาป ก็มันเป็นคำสาปว่าปู่ก็เสด็จปู่ก็ทรงบอกพ่อว่าอย่าทำหนังนะลูกมันจน พ่อก็บอกผมว่าอย่าทำหนังกับลูกมันจน <laughs> ผมก็บอกว่าผมไม่มีลูกดีกว่า <laughs> ไม่อยากบอกเพราะบอกไปก็รู้ว่ามันไม่ฟังแน่นอนฮะ
อืมคุณชัยเคยให้สัมภาษณ์เมื่อหลายปีที่แล้วว่าตลาดไทยอะมันเป็นตลาดปราบเซียนช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมถึงมองอย่างนั้น
คนชอบของที่ดีที่สุดครับ
ค่ะ
ชอบ เลือกในของที่ดีที่สุดในโลกโดยที่ไม่ต้องจ่ายได้ไหม
อืม
คนไทยต้องการความคุ้มค่าสูงสุดโดยที่ไม่แคร์ ว่าจะได้มาด้วยประการใดวิธีการใด
เพราะว่าเราจนและดิ้นรนถูกไหมคะ
เพราะเราไม่เห็นคุณค่าของเราไม่ค่อยมองเห็นคุณค่าของการไปได้มาซึ่งสิ่งบางอย่างหรือสร้างมาซึ่งสิ่งบางอย่าง
อืม
เราเป็นประเทศเสพ ไม่ใช่ประเทศสร้าง เพราะฉะนั้นเราไม่เห็นคุณค่าของการสร้างเท่ากับการเสพใช่ไหมตั๋วฟรีได้ไหม โปรโมชั่นได้ไหมทำอะไรก็ได้แต่ถ้าคุณเป็นอันดับ2อ่ะต่อให้คุณให้เราฟรีอ่ะเราก็ไม่เอา
อืม
ต่อให้จ่ายเงินให้อีกล้านบาทก็ไม่เอาเพราะมันเป็นอันดับ 2เราต้องเอาอันดับหนึ่งเท่านั้น
ต้องเอาอันดับหนึ่ง อือฮึ
ไม่เชื่อลองจัดฟรีคอนเสิร์ตนะฮะฟรีคอนเสิร์ตนักร้องที่คนไม่รู้จักแต่เก่งมากๆนะเก่งระดับโลกชนะระดับโลกหมดเลยถ้าไม่ได้ดังในเมืองไทย
ค่ะ
ก็ไม่เกิด
ไม่มีใครดู
ไม่ดูให้ฟรีก็ไม่ดูให้เงินด้วยก็ไม่ดู
อืม อืม
เพราะเสียเวลาชีวิตเรามีค่ามากกว่ามีเวลาต้องมีมูลค่ามากกว่านั้นกลับไปเลี้ยงลูกดีกว่าอะไรประเภทนี้
แล้วมันส่งผลยังไงกับคนผลิตสื่อในบ้านเรา
ก็ต้องทำให้เป็นที่หนึ่งให้ได้
อืม
แต่ว่ามันก็ข้อเสียคือเราไม่มีความหลากหลายเลยเราไม่มี ทางเลือกไม่รู้คือแล้วเราก็เกิดการจัด ดูหนังต้องคุ้มค่าตั๋วแล้วทำไมต้องคุ้มอะฮะ เราจะบอกได้ไงว่าระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินน่ะอะไรคุ้มกว่ากัน
อืม
มันทำงานของสีแดงมันทำงานของสีน้ำเงินสีน้ำเงินให้ความเย็นสีแดงให้ความร้อน ความร้อนกับความเย็นมันคนละอย่างกัน ถูกไหมฮะแล้วอะไรจะคุ้มกว่ากันน่ะ
มันเปรียบเทียบไม่ได้
เรา มันเปรียบเทียบไม่ได้ศิลปะเปรียบเทียบแบบเปรียบเทียบได้ตามความคิดของเราหนังวงการหนังปีก่อนหน้าก่อนที่จะเริ่มธี่หยดก่อนที่จะเริ่มแบบเคสสัปเหร่อ Long Live Love ปีที่แล้วก่อนนั้นมันเดี้ยงเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
หลังโควิดมาคือมันเดี้ยง
ค่ะ
มันไม่มีใครคิดแล้วอยู่ดีๆมันก็เกิดแล้วหนังที่เกิดขึ้นหลายๆเรื่องก็คือหนังที่ไม่ได้เป็นหนังที่เราคิดว่ามันเป็นหนังตลาด แล้วมันก็เกิดร้อยล้าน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 
มันสะท้อนอะไรเรื่องนี้
คนอึดอัดฮะที่จะต้องเอาความคุ้มค่าเป็นตัวตั้งอย่างเดียวคือเราซื้อของจากความพึงพอใจแต่ตอนนี้ความพึงพอใจของเราถูกกำหนด ถูกบีบคั้นด้วยสิ่งต่างๆด้วยทางเลือก ถ้าเนี่ยเหมือนการเมืองเหมือนอะไรพวกนี้ทุกอย่างมันเป็นทางเลือกเท่านั้นไม่ซ้ายก็ขวาไม่บนก็ล่างสินค้าทุกอย่างไม่ซ้ายก็ขวาไม่บนก็ล่าง
อืม
ดูหนังในแพลตฟอร์ม ลองไปเปิดดูสิครับแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างชาติมีหนังอยู่แค่ประมาณ50กว่าเรื่องเอง ไม่มีทางเลือกได้มากกว่านั้นเราถูกจำกัดตลอดเวลาเลยอ่ะมันอึดอัดเนาะผมว่าคนไทยอึดอัดมาก
อืม อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเลือกทางเลือกใหม่ได้ยังไงเพราะเราไม่ได้ถูก ไม่ได้เรียนรู้นะ เราไม่เรียนรู้ที่จะมีทางเลือก มันอึดอัดมาก ผมว่าเป็นประเทศที่อึดอัดดี ทั้งที่เราหลากหลายมากเลย
หมายความว่าหลังจากนี้มันมีโอกาสที่อุตสาหกรรมหนังไทยหรือว่าผู้ผลิตสื่อมันน่าจะแบบมองเห็นช่องทางดีๆมองเห็นโอกาสดีๆมากขึ้นหรือเปล่าคะ
เขามองเห็นนานแล้วครับ แต่เขาทำไม่ได้
อืม
ทำไมไม่มีใครได้ดูอรุณการทำไมไม่มีใครได้ดูหนังคุณเจ้ยอภิชาติพงศ์ทำไมไม่มีใครได้ดูKitty the Killer ของหนังของคุณลีทองคำอย่างเงี้ยใช่ไหมครับนี่คือหนังที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาไม่นานมานี้ อย่างที่บอกเราไม่ได้ถูกออกแบบมา เราเห็นช่องทางไหมคนเห็นช่องทางนานแล้วครับพยายามจะสร้างสิ่งที่แตกต่าง
ค่ะ
สร้างสิ่งที่แปลกใหม่ ด้วยวิธีการที่จำกัดจำเขี่ยมากในเวลานี้เพราะตลาดมันยังไม่เกิด แต่เขาพยายามจะสร้างนะ
อืม
แต่มันไม่มีองคาพยพทั้งหลายแหละที่จะช่วยให้ตั้งแต่คนดูตั้งแต่คนลงทุน ตั้งแต่คนที่จะทำงานเป็นตั้งแต่ภาครัฐที่จะ support มันไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
เรามีเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม แต่ไม่มีโครงสร้าง ทางวัฒนธรรม
รุ่มรวยมากแต่ว่าไม่เป็นระบบอย่างนั้น
รุ่มรวยแต่ลุ่มล้านครับ
ลุ่มล่ามด้วย
ลุ่มล้าน
พูดมาขนาดนี้เรามาคุยเรื่อง Soft Power กันดีกว่าค่ะมันเป็นคำที่แบบฮิตมากในช่วงแบบไม่กี่ปีมานี้ทีนี้ในมุมมองของคุณชายเนี่ย
ฮะ
Soft Power มันคืออะไรอธิบายให้แบบ
พลังนุ่มนิ่มเลย
พลังนุ่มนิ่ม
พลังนุ่มนิ่มคือการเรามีอิทธิพลเหนือชาติอื่นพูดง่ายๆเลยเราอยากมีอิทธิพลเหนือชาติอื่นเราอยากเป็นมหาอำนาจ
ค่ะ
มหาอำนาจโดยที่ไม่ต้องไปยิงเขาไม่ต้องไปบุกรุกเขา ถ้าเราทำแบบนั้นได้เราจะทำให้คนเชื่อได้เหมือนกับทุกคนในประเทศไทยครึ่งหนึ่งดูดบุหรี่ ใช่ไหมแบบว่าดูดบุหรี่จากมาโบโลเพราะว่าเราเป็นมาโบโล country ที่เขาชอบเรียกกันสมัยก่อนมีคาวบอยขี่ม้าใช่ไหมครับภาพสีส้มๆหน่อยเป็นคาวบอยใส่เสื้อสีดำกางเกงยีนรีวาย501ริมแดงแล้วดูดบุหรี่ในหนังทุกเรื่องต้องมีบุหรี่หมดเลยแล้วทุกคนในประเทศไทยก็เลยดูดบุหรี่ตามหมดเลยในยุคนั้นฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราได้รับใช่ไหม
อืม
จากอิทธิพลของต่างชาติ เรารับเอาญี่ปุ่นมาต่อจากนั้นเรารับเอาการ์ตูนมาโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษเรารับอนิเมะ ของเขาตั้งแต่สมัย Ghost in the Shell ตั้งแต่ พวก การ์ตูน โดราเอมอนใช่ไหมฮะดราก้อนบอลยุคหนึ่งเราก็แต่งตัว แบบลูกทุ่งปัจจุบันก็คือคันโตป๊อประดับหนึ่งเลยนะ
อืม
แล้วก็มาสู่J-pop แล้วก็มา K แล้วก็ K movement แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปสู่
โอเค
C ด้วย Chinese drama เอ่ย
อืมอืม
คือของทุกอย่างเป็นของจีน Temu Shopee เรา ถูก พลังมืด ที่มองไม่เห็นน่ะทำให้เรา ซื้อกินคิดใช้ในสิ่งที่เป็นของที่ถูกกำหนดหมดเลยโดยต่างชาติ
เราก็อยากจะเป็นแบบนั้นด้วยประโยชน์ของเศรษฐกิจ
ใช่
อืม
ใช่ถ้าเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ของที่ผลิตในประเทศไทยในวันนี้ทั้งสินค้าและบริการ จะ ตาย
ทีนี้เราจะเอาอะไรไปสู้เขาได้อะคนอื่นเขาคิดแบบว่า
มากมาย มากมายครับมากมายคือจริงๆแล้วของทุกอย่างอะครับมันอยู่รอดได้อะด้วยกลไกตลาดอยู่แล้วถ้ามันห่วยมันต้องตาย
ค่ะ
แต่ถ้ามันดีอะ แต่มันต้องตาย นั่นแปลว่าเราทำหน้าที่ไม่เหมาะสมในการสร้างโครงสร้าง ดังนั้นพอเรามีของที่เรียกว่า product and service ที่ดี เราทำยังไงให้คนเข้าใจว่ามีสิ่งสิ่งนี้อยู่ มีบริการชนิดนี้อยู่ มีกรอบความคิดนี้ของคนไทยอยู่
การมองหา Soft Power เนี่ยมันต้องแหวกแนวมากเลยนะ
มองจากสิ่งที่ตาเห็นนะครับ
ค่ะและยอมรับด้วย
มองภาพแล้วยอมรับมัน
อืม
ต้องยอมรับมันแล้วก็ drive มันให้ถูกหลักแต่ละประเทศมีวัฒนธรรมต่างกันถูกไหมฮะพอวัฒนธรรมต่างกันเราจะเอาอะไรไปชนเขาอ่ะเขาต้องเชื่อเราก่อน
อืมทำให้เขาเชื่อก่อน
เขาเชื่อก่อนเขาเชื่อก็เขาเชื่อในยาดม เนี่ยถูกไหมฮะ
ค่ะ ยาดม
หงทั้งหลายแหล่
หงไทย
หงไทยพอเขาเชื่อปุ๊บ ไอ้นี่มันมีสรรพคุณบางอย่างที่มัน refresh human being โอ้โหทำให้มนุษย์
อืมอืม
ตื่นเต้นสดชื่น แจ่มใสสดใสขึ้นมาอ่ะเอาด้วย
อืม
แล้วทุกคนก็เริ่มซื้อยาดมตัวนี้ ขนกันไป ถูกไหมฮะเนี่ยคือ อำนาจที่เราจะสร้าง leverage แต่อันนี้มันแค่ product แต่มันยังไม่ได้เป็น ภาพรวมนะ มันไปได้ไกลกว่านั้น ทุกประเทศที่ติดทะเลมีหาด
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นหาดเมืองไทย
เรามีส้มตำนะ
เราเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นหนึ่งในนั้นก็ได้
<laughs>
<coughs> เนี่ยเห็นไหมครับว่าเรามีของที่เหมือนกันนะ แต่วิธีการทำให้ความเชื่อมันเกิดขึ้นมาแตกต่างกันไง
อืม อืม
ถูกไหมฮะมันผ่านหนังเรื่อง The Beach หนังผ่านหนังเรื่อง
อ๋อ
Lost in Thailand คือของแบบนี้มันสร้างความเชื่อทั้งนั้นเลยอะครับ
อืม
มันคือการสร้างความเชื่อ เราไม่ได้แบบพยายาม force เขาอะ hard power คือการ force คนมันบังคับเขา แต่ soft power มันคือการทำให้เขาเชื่อ แล้วพอเชื่อปุ๊บมัน ingrain อยู่ในนั้น ก็จะบอกส่งต่อสู่ลูกสู่หลานบอกว่าประเทศไทยเป็นแบบนี้ good massage
อ่ะ
ใช่ไหมครับ นั่นคือสิ่งที่เชื่อว่า Buddhism อ่ะ meditation ตึงมีเสียงของดังขึ้นมาด้วย ซึ่งของพวกนี้เป็นของที่เขาเชื่อแบบเดิม แต่ตอนนี้เราต้อง shape ละ รัฐบาลควรมีส่วนร่วมในการ shape ความเชื่อนี้ มากขึ้นในหลาย ๆ ทาง
อืมคือไม่ได้ทิ้งหรอกอันเดิมที่มันมีอยู่มันก็น่าจะมีโอกาสต่อยอดได้ปะ
ก็มันต่อยอดมันก็ต่อยอดได้ มันก็ไม่ได้มีปัญหา wellness เลยนี่มันก็ต่อยอดได้
อืม
การพิจารณาตอนนี้ เราก็ดูว่าอะไรที่มันเป็นแพลตฟอร์ม
อืม
ได้มากกว่า festival เป็นแพลตฟอร์ม tourism ก็เป็นแพลตฟอร์มของมัน อ่ะภาพยนตร์ก็เป็นแพลตฟอร์ม ภาพยนตร์ขายตลกขายท่องเที่ยว ขายบุคคล ใช่ไหมครับขายวัฒนธรรม องค์บากอึสอึสใช่ไหมฮะหรือจะเป็นแบบ ตัวอื่นๆ มันทำได้หลากหลาย คือเรามองอะไรที่มันทำงานเป็นเชิงแพลตฟอร์มได้ก่อน
อืม
เชิงเป็นยานแม่ที่ส่ง ใส่ความเชื่อต่างๆ เข้ามาได้ก่อน คนไทยอย่างที่บอกคนไทยยังมีความ ชอบแบบ ต้องเป็นอย่างเดียว มันไม่ได้ มันมีคน 70 ล้านคน 70 ล้านคนมี 70 ล้านความคิดใน 70 ล้านวันของเขาอย่างเงี้ยมันทุกอย่างมันแตกต่างมาได้นะมีจะตายชัก แต่อย่างที่บอกคือเราจะสร้างอิทธิพลเหนือคนอื่นได้ยังไง ก็ต้องคิดแล้วมองมองแล้วมองเรามองเขามองเรามองเขาแล้ว adapt ไปเรื่อยๆ
อืม
ทำสงครามคุณจะบุกแบบเดิมทุกวันไม่ได้ คุณเอารถถังบุกทุกวันไม่ได้ คุณต้องมีเครื่องบิน คุณต้องมีเรือรบ คุณต้องมีปืนใหญ่ คุณต้องมี Combined Force Navy Marine และอื่นๆ
อืม
Soft Power ก็ไม่ได้ต่างกันครับ มันก็ต้องมีหลากหลายปัจจัยหลากหลายวิธีการ
อืม
แต่เราตั้งใจที่จะชนะ สงครามต่างหากในนี่คือสงครามความเชื่อ
อืม หมูเด้งนี่จะเป็น Soft Power ได้ไหม
เป็นกระแสเป็นเทรนด์
ยังเป็นแค่เทรนด์
เป็นแค่เทรนด์เขา
ไปไม่ถึง
จะเอาอะไรใส่หมูเด้งดีครับ
<laughs> แต่ว่าแบบ
เป็นเทรนด์
ช่องทีวีต่างประเทศเอาไปล้อไปอย่างเงี้ยเลยนะ
ก็เป็นเทรนด์โอเคถ้าหมูเด้งอยู่ต่อประมาณเดือนหนึ่งแล้ว pygmy hippo กลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ของโลกอ่ะ ผมโอเคนะมันน่าจะเป็น Soft Power ได้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเทรนด์เป็นทูต สันถวไมตรี
อืม
คร่าวๆ แล้วเราจะทำอะไรกับ pygmy hippo ดีเราจะเอา หมูเด้งไปเดินสายทั่วโลกไหม <laughs> มันก็ไม่ได้แต่ว่ามันเรียกให้เกิด tourism ได้ มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้เป็นแบบ ทุกอย่างอะเป็นเทรนด์ใช่ไหมครับมันเป็นกระแส <coughs> แต่กระแสนั้นนำมาใช้ประโยชน์ได้
อืม
แต่ถ้ารัฐไปทำไปจับปุ๊บก็จะเป็นการเกาะกระแส มากกว่ามันไม่ได้เป็นการไปทำงานเชิงโครงสร้าง
อืมกำลังจะถามว่ามันแยกยังไงระหว่างเทรนด์กับ
แยก
Soft Power
ใช่เพราะเราทำงานเชิงโครงสร้าง
อืม
สมมุติเราบอกว่าเราจะสร้างสวนสัตว์ให้เยอะขึ้นแล้วเราจะเริ่มทำคอนเทนต์กับสัตว์ทุกๆตัวแล้วหาช่องทางทางการตลาดให้สัตว์ทุกตัวสามารถดึงดูดคนเข้ามาในสวนสัตว์ได้ทั้งหมดรวมถึงอุทยานแห่งชาติทั้งหมดได้นี่คือเราจะสร้างโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้
อืม อืม
แล้วมีงบสนับสนุนให้เกิดโครงสร้างพื้นฐานในการที่จะพูดถึงสิ่งเหล่านี้ได้มากขึ้นแค่ไหนทำให้โลมาสีชมพูที่ขนอมหรือ
อืมอืมอืม
พยูนที่ตรังทำงานได้ตลอดเวลาแล้วมีคอนเทนต์ที่ทำให้คนรู้สึกว่าเราอยากอนุรักษ์เราอยาก inject เงินเข้ามาในประเทศเพื่อช่วยสิ่งเหล่านี้เพื่อช่วยให้เกิดหญ้าทะเลมากขึ้นนี่คือโครงสร้างพื้นฐานไม่ใช่รอให้พยูนตัวนั้นดังก่อนไอ้พยูนตัวนี้ลอยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วดังพอดังปุ๊บเราถึงจะแบบโอ้ยนี่เรา Soft Power รัฐบาลลงไปแล้วก็ไปถ่ายรูปคู่เอานายกเอารัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรสิ่งแวดล้อมไปแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับพยูนไม่ใช่นั่นคือเกาะกระแส
อืม อืม
ซึ่งเราชินกับการทำแบบนี้มา ตลอดตั้งแต่ผมเกิดอะ40 ปีเนี้ย39เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไม่เราจะทำโครงสร้างพื้นฐาน
และเราต้องเอาชนะด้วย
ถ้ารู้ว่าชนะ ได้จริงป่านนี้ประเทศไทยเป็นประเทศโลกที่1ไปแล้วครับ ถ้าเรารู้ว่ามันทำงานได้จริงไม่มีใครรู้หรอกครับใครรู้จริงประเทศเหล่านั้นคง GDP โตพรวดพลาดหมดแล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะมันเป็นการลองผิดลองถูกทุกคนแหละครับ
กลับมาที่ Soft Power ค่ะมันจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมในวงการสื่อได้ ไหมต้องใช้คำแรกก่อนว่าได้ไหมและได้อย่างไร
นี่คือมันเปลี่ยนของมันไปอยู่แล้วไม่ใช่เราไปเปลี่ยนเขามันเปลี่ยนไปตามรูปการของระบบสื่อลอยอยู่บนคลื่นอยู่แล้วไม่ Soft Power ไม่ได้เปลี่ยน Soft Power แค่มองมันเป็น strategy มองว่าเราจะใช้มันอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เช่นเดียวกันไหมคะ Soft Power ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนวงการภาพยนตร์หรือว่าคอนเทนต์ไม่
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนครับคือเราสร้างถนนแล้วถนนนั้นจะเกิดนักแข่งรถ เกิดคนขับรถเกิดการขนส่งมวลชน หน้าที่เราคือการสร้างถนนแล้วเราแค่สร้างถนนจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งที่เรามองเห็น แต่เราไม่ได้ไปสร้างเราไม่ได้บอกว่าคนขับรถต้องขับยังไงถ้าเราบอกเขาอ่ะนั่นแปลว่ารัฐต้องรู้ดีกว่าเขา รัฐต้องรู้ดีกว่าคนทำหนัง ซึ่งเรารู้ดีกว่าคนทำหนังในการทำหนังหรือเปล่า เปล่า เราต้องเชื่อเขา เราต้องเชื่อปรัชญาของคนที่เขาเล่าเรื่อง เราต้องเชื่อในสิ่งที่เขาทำแต่คนเขาทำเราต้องไปนั่งฟังเขาก่อน เราฟังเขาจริงหรือเปล่า
อืม
เราฟังคนทำเพลงจริงหรือเปล่า เราฟังหมอนวดจริงหรือเปล่าว่าหมอนวดขาดอะไร
งั้นปัญหาของรัฐในการขับเคลื่อนด้วย Soft Power หรือว่าเรื่องต่างๆมันอยู่ที่การรับฟัง
ใช่ ใช่ รัฐเคยฟังหรือเปล่า
แก้ปัญหาได้ยังไงอะถ้าจะบอกให้เขาฟัง
ก็เราเป็นคนฟังให้ก่อน <laughs> เราไปบอกเขาว่าทุนทำไม่ได้เพราะอะไร
อืม
เพราะว่าฝั่งนี้เขาก็ไม่ได้อดทนอยู่แล้ว ฝั่งประชาชน Public Sector อะ
ค่ะ
ใช่ภาคบริการ ภาคทำงาน ภาคเอกชนเนี่ยเขาไม่ได้ฟังรัฐบาลอยู่แล้ว รัฐบาลบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แล้วก็จะบอกว่าช่วยทำให้หน่อย แล้วก็ไปนั่งอยู่ในนั้นฟรี ไม่ต้องทำงานทำการกัน แล้วไปนั่งแก้ปัญหาประเทศ มันไม่มีใครทำอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมฮะ มันไม่มี แต่ว่ารัฐบอกว่ามันไม่ได้ ระเบียบมันเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็บอกว่าระเบียบแล้วหน้าที่ของการทำประเทศคือประเทศพัฒนาไม่ใช่เหรอ
อืม
แต่คุณบอกว่าไม่ได้ ประเทศเจริญไม่ได้ แต่เรามีระเบียบได้ อย่างนั้นแปลว่าประเทศเราล่มจมได้ นั่นแปลว่าประเทศเรา GDP เท่ากับ0คนตกงาน 100% เต็มได้ แล้วเราก็ต้องแก้ตรงนั้น ก็หน้าที่ก็แค่บอกว่าอันนี้ผิด แล้วอ่ะประเทศไม่ได้เดินหน้า
อืม
คุณจะแบกรับความการไม่เดินหน้าของประเทศแทนได้ไหม
อืม
นี่คือหน้าที่เราภาคเอกชนทั้งหมดมันเดินหน้าแบบนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณทำแบบนี้มันจะเกิดขึ้น ถ้ามันไม่เกิดเราก็เปลี่ยนไปทาง A/B testing ไปเรื่อยๆ
คิดว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนคะ
หนึ่งชั่วอายุคน
อ้าวเดี๋ยวนี้คนอายุยืนขึ้นนะ
ก็ชั่วอายุคนก็จะยืนขึ้นไปด้วย
<chuckles>
นั่นแหละปัญหาใหญ่ครับ คนควรจะตายอายุ50ตั้งแต่แบบสมัยก่อน สมัย ต้นรัตนโกสินทร์พอมันยืดยาวปุ๊บไอความยืดยาวของความคิดของเขาก็จะยืดยาวตามไปด้วย คุยกันก่อนเข้ามาผมจะพูดว่าเรายังติดอยู่ใน ยุคของคุณชาติชายอยู่เลย เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า
อืม
คนอื่นเปลี่ยนสนามการค้าไปเป็นสนามความคิดแล้ว ซึ่ง industrial ประเทศอุตสาหกรรมอ่ะ เราแพ้จีน จีนทำโรงงาน แค่นิคมของเขานิคมหนึ่งอ่ะประชากรแทบจะเท่าประเทศไทยทั้งประเทศแล้วอ่ะเขาจำนวนเขาเยอะมากเขาฉี่ใส่ประเทศเราประเทศเราเราจมน้ำตายกันหมดแล้วถูกไหมฮะ
อืม <laughs> เห็นภาพมากเลยอะ <chuckles>
ไงไหมเพราะฉะนั้นเราจะสู้ด้วยวิธีการแบบเดิมไม่ได้ด้วย supply chain แบบเดิมไม่ได้
อืม
ก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่ของที่จีนไม่มีของที่เรามี แต่แล้วของที่เราไม่มีเราจะต้องไปหามาจากไหน คือเราต้องคิดใหม่ทำใหม่ ซึ่ง การที่บอกว่าคนอายุยืนขึ้น ช่วงอายุคนมันก็ลำบากขึ้น เพราะว่าเราต้องรอคนตายกันหนึ่ง generation ก่อน รู้ผมต้องตายก่อน
ฟังดูเหมือนแบบไม่มีวิธีแก้ปัญหาเลยอะ
แก้ เรา
ระหว่างนั้นทำยังไง
ระหว่างนั้นเรามี progress ไง
อืม
เราสร้างถนน เราสร้าง infrastructure เราสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เราสร้าง ให้ระบบที่รัฐจะสามารถที่จะ support คนได้ดีขึ้น
อืมตลอดเวลาที่ทำงานอยู่ในคณะกรรมการ Soft Power มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะที่แบบ
ครับ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย เราเปลี่ยนกฎหมาย เปลี่ยนระบบ เราเปลี่ยน โครงสร้างเยอะนะ จริงๆแล้วในเชิงโครงสร้างเรา ระเบียบราชการในการที่จะไประเบียบการพิจารณาภาพยนตร์ เราเปลี่ยนเรามีงบประมาณสนับสนุนให้กับ โครงการเนี่ยจะ announce อีกวันที่ 15 ตุลานี้ใช่ไหมครับ เยอะพอสมควรหลาย 220 ล้าน ซึ่งถือว่าน้อย เพราะว่าไต้หวันนี่ทั้งโครงการที่เขาได้มาโดยตรงงบ 450 ล้าน US ดอลลาร์ แต่ว่ามันรวมทั้งหมดของ Soft Power เขา เรายังได้ไม่ถึงตรงนั้น
อืม
แล้วก็เรามี งบประมาณการจัดงาน งบประมาณพาคนไปอยู่ต่างประเทศ และงบประมาณในการวิจัยสนับสนุน เรา encourage ให้คนตั้งสมาคมวิชาชีพขึ้นมาเพื่อเราจะได้มีโครงสร้างที่ต่อเนื่องกัน
อืม
อันนี้คือแค่นี่คือ 1 ปี และใน 1 ปีนี้ก็ถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จ
น่าจะเจอคำถามนี้บ่อยๆแต่ว่าดิมจำเป็นต้องถามอีก เกาหลีเนี่ยเรามองเขาเป็น role model อีกประมาณกี่ปีเราถึงจะวิ่งตามเขาทัน
หลายคนคิดว่าเกาหลีเป็น role model ที่ดี แต่ผมกลับมอง เราต้องผสมหลายอย่าง
ค่ะ
ในหลาย ๆ ที่เกาหลียังมีข้อจำกัดเยอะ ตอนนี้เราจะเห็นว่าช่วงนี้ถ้าไปฟังงาน CJ Night ที่งานปูซานที่ผ่านมา CEO ของ CJ E&M ซึ่งเป็นบริษัทสื่อที่ใหญ่ที่สุด CJ บอกว่าเราพยายามยังลงทุนอยู่นะ despite uncertainty เขาใช้คำว่า uncertainty กับอุตสาหกรรมเขา เพราะอุตสาหกรรมเขา ตัน สู่ทางตันราคาเขาสูงเกิน
อืม
แล้ว bubble มันแตก
อืม
bubble มันแตกเขาไม่สามารถลงทุนต่องานของเขาที่เป็นงานสเกลใหญ่ได้มากพอแล้ว ตอนนี้มีปัญหานะเลเวลเขาถึงเลเวล ที่ 3 แล้ว แล้วเราไปเลเวลที่ 4 ไม่ถูกอยู่ เรายังอยู่เลเวล1ไป2เรายังวิ่งตามกันได้
อืม เราหนึ่งแล้วใช่ไหมเราหนึ่ง
เรา1แล้ว1 แล้ว1 แล้วเราไม่ศูนย์เราอะ1แล้วเรามีอุตสาหกรรม
หนึ่งแล้วนะคะ
เรามีโครงสร้างพื้นฐาน เรา มีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากต่างประเทศเป็นหมื่นล้านต่อปีจากการถ่ายทำหนังนอก ในหนังไทยมีเม็ดเงินหมุนเวียนเยอะ แต่เราไม่ได้แบบ แย่เลวร้ายบัดซบไม่ใช่แบบนั้น
อืม
แต่เราไม่ได้แบบไม่ได้ดีที่สุด แล้วก็อย่างเราไปดูแต่เราต้องไปประเมินหลาย ๆ ที่ที่เขาปรับตัวเยอะ อย่าง ฟิลิปปินส์มีแอนดี้กาเซีย law เป็นแบบ กฎหมายคุ้มครองคนทำงาน เพราะว่าคุณแอนดี้กาเซียตายในกอง แล้วก็เป็นนักแสดงที่ดังแก่แล้วดังมากแล้วก็ตายแล้วเขาเลยสร้างแอนดี้กาเซีย law ขึ้นมาเพื่อปกป้องสวัสดิภาพและสวัสดิการ ของคนทำงานอันนี้เรากำลังไปสู่จุดนั้นเหมือนกัน เราก็ต้องไปเรียนรู้จากฟิลิปปินส์คอกก้าเราเรียนรู้ในเรื่องของเม็ดเงิน ที่ลงมาแล้วก็การให้ความ เชื่อใจของ IP บางอย่าง intellectual property หรือทรัพย์สินทางปัญญานั้นน่ะมันโอเคนะ
อืม อืม
มันมีมูลค่าคนเขียนบทถือว่าเป็นคนที่มีมูลค่านะ แต่เขาต้องพัฒนาการเขียนบทให้อยู่ในระดับที่เป็นที่ยอมรับได้ ซึ่งประเทศไทยเรายังถือว่าเรายังยอมรับได้ยากอยู่ว่า
อืม
คนเขียนบทมีความเก่ง IP ของไทย มีมูลค่าที่ดี อย่าง เราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรเราต้องเรียนจากคอกก้า
เหมือนกับว่าเราอ่ะก็หยิบข้อดีของแต่ละที่มารวมกันเพื่อให้เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะทำสำเร็จภายในกี่ปี
ใช่ ใช่ ส่วนแรก ๆ ที่น่าจะดีขึ้นเนี่ยมันน่าจะเป็น 5 แต่ถ้าส่วนที่น่าจะทำงานได้ดีจริงๆอ่ะน่าจะ 20 ปี ซึ่งผมคงไม่อยู่แล้วผมโดนเฉดหัวออก แต่ว่าไอ้สิ่งที่เราทำวันนี้มันเป็นความร่วมมือร่วมใจของไม่ใช่ผมคิด มันเป็นของวงการช่วยกันคิด แล้ววงการทุก ๆ ฝ่ายนะ ไม่ใช่แบบใครคนใดคนหนึ่งไม่แค่สาย art ไม่ใช่สายตลาด ไม่ใช่แค่ทีวี ไม่ใช่แค่สารคดีแอนิเมชันหรือซีรีส์และไม่ใช่แบบละครหรือช่องหรือโรงหนังอย่างเดียวคือทุก ๆ คนช่วยกัน ระดม ความคิดจากทุกด้านเข้ามาแล้วเรากลั่นออกมาเป็น policy หลายมิติ เราจะไปเคลมมันก็กระไรอยู่ เพราะมันเป็นส่วนร่วมขององค์ประกอบต่างๆ ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนทำ
ค่ะ
แต่ทุกๆอย่างต่อเป็นจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์เกิดเป็นภาพภาพนั้นมันถึงสวย
ค่ะเร็วๆนี้จะมีการจัดเทศกาลภาพยนตร์ World Film Festival of Bangkok ครั้งที่ 16 ค่ะ คุณชายเห็นว่ามันมีความน่าสนใจอะไรในงานนี้บ้างคะ
นะเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์
ค่ะ
ของการสนับสนุน เทศกาลมันมีเทศกาลในระดับที่เราตอนนี้เราตีว่าเป็นเรากำลังจะทำเทศกาล National Festivals ในอนาคตที่เป็นเทศกาลใหญ่เลย Umbrella ใหญ่ เหมือนกับอารมณ์มัน Thailand Film Fest เลยแหละ
อืม
แล้วก็มี Domestic ที่เรียก T-Expo หลังจากนั้นคือเราสนับสนุนภาคเอกชนที่ทำเทศกาลระดับเทศกาลนานาชาติ ใช่ไหมครับที่อยู่ในระดับที่ทัดเทียมกับชาติอื่นนะฮะThailand LGBTQ Film Festival ก่อนหน้านี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เราสนับสนุน
อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยเราถือว่าตัวงานเนี่ย มีรูปแบบที่รันมานาน แล้วก็ ปัญหาของมันคือว่ามันถูก limit ด้วยงบประมาณมาโดยตลอด อันนี้คือข้อจำกัดของมันคือ เรามีชื่อ เรามีภาพยนตร์ที่ถูกคัดสรร ในพื้นที่แล้วงานดีๆ ที่มาจากทั้ง Southeast Asia แล้วก็จากทั่วโลกเนี่ยมี curation ที่ดี
อืม
แต่ว่าเรายังไม่สามารถทำให้งานนั้นเกิดเป็นปูซานได้ เพราะมันไม่ได้ขยายตัว มันถูกจำกัดอยู่แค่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง ก็คิดว่าถ้าเรานำงบประมาณเข้าไปเนี่ย เราจะพัฒนามันแต่ละปีได้อย่างไร จากปีนี้ไปปีหน้าจากปีหน้าไปปีถัดไป ให้มันเกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้น แล้วพองานมันมีชื่อมากขึ้นเนี่ย มันทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนได้ มากขึ้นหรือเปล่า แล้วทำให้คนมีเขาเรียกศิลปะวิจักษ์มีภาพยนตร์วิจักษ์ที่ดีขึ้นได้หรือไม่คำว่าภาพยนตร์วิจักษ์คือดูหนังเป็น
อืม อืม
ได้มากขึ้นหรือไม่ ผ่านคนเหล่านี้ แล้วเราจะ มีส่วนร่วมในการที่จะได้คุยกับคนดูหนัง คนทำหนังนักแสดงต่างชาติได้มากขึ้นแค่ไหน
อืม
เราคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ แล้วก็ในประเทศไทยมีเทศกาลที่รันกันจริงจังอ่ะ มีไม่กี่เทศกาลเอง ก็ World Film Fest ก็เป็นเทศกาลหนึ่งที่อยู่มา ต้องใช้คำว่านาน นานบางอันปิดปิดเปิดเปิดอันนี้เป็นอันที่เปิดว่าแล้วเปิดแล้วรันนานที่สุด
อืม
และยังไม่มีปัญหายังไม่ได้ตีรันฟันแทงกับใคร อย่างบางงานที่ต้องปิดตัวไป
ทำไมคนไทยต้องดูหนังเป็นคะ
เขาเรียกว่าต้อง ดูศิลปะเป็น เพราะว่า
ไม่ใช่แค่หนัง
ไม่ใช่แค่หนังต้องมีศิลปะวิจักษ์ต้องมี art appreciation ไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าทำไมเราต้องทาสีบ้านสวยๆ
อืม
ถ้าเราทาสมมุติว่าบ้านทุกบ้านเป็นเหมือนกันหมด แต่ถ้าบ้านทุกบ้านทาสีบ้านคนละสี แล้วสีปี๊ดเลยนะ มันกลายเป็นบูราโนหรือมูราโนที่อิตาลีเลยนะ
อืมๆๆ
เพราะคุณเข้าใจไงว่าศิลปะวิจักษ์มันเป็นยังไง คุณเข้าใจว่าศิลปะ value มันดึง value ของสิ่งบางสิ่งขึ้นมาได้ ความรู้บวกศิลปะทำให้ value มันพุ่งขึ้นได้ ดังนั้นคนไม่เข้าใจศิลปะก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้มากใช่ไหมไอน์สไตน์ยังบอกเองเลยจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เพราะฉะนั้นศิลปะเป็นส่วนหนึ่งของการเข้าใจใน emotion หรือ ความเข้าใจในสภาพจิตใจ สภาพสมอง สภาพ psychology ของเขา สภาพของจิตวิทยาของเขา
อืม
แล้วถ้าคุณไม่เข้าใจ emotion คุณไม่เข้าใจการ การทำงานกับคน มันต่อให้คุณเก่งตัวเลขแค่ไหน มันไม่ connect กับคนมันก็อยู่ไม่ได้
อืม
การเข้าใจศิลปะที่ง่ายที่สุดคือการเสพ เริ่มต้นจากการเสพแล้วทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็เข้าใจกับสภาพของสิ่งที่มันสะท้อนกลับมา ผ่านภาพยนตร์
อืม
ผ่านเพลงก็ได้นะครับ ผมไม่ติดผ่านไปเต้นก็ได้ ไปทำ cover dance ก็ได้ b-boy breaking ก็ได้
อืม
ถูกไหมครับไปทำอะไรก็ได้ มันไม่ติดนะ
กับความคิดที่ว่าศิลปะมันเป็นเรื่องของคนมีเงินน่ะเราจะล้างมายาคตินี้ยังไง
ทำได้ครับ สมมุติว่า เป็นประสบความสำเร็จดีมากเลยงานกรุงเทพกลางแปลง ที่กรมกทมเขาจัดเมื่อปีก่อนถูกไหมฮะต่อให้กลางฝนเลยนะ
ค่ะ อืม
ก็หนังไปฉาย เขาเอาหนังมาฉายกลางแปลงปึ้งให้คนดูฟรีคนมาดูไหมมหาศาลเลย
เยอะมากเลย
แล้วคนมาดูทำให้เกิดอะไรทำให้เกิดลูกชิ้นทำให้เกิดปลาหมึกย่างทำให้เกิดน้ำขายทำให้เกิด
เศรษฐกิจหมุนเวียน
เศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชนแต่ละที่ภาพยนตร์2ชั่วโมงทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนหลายพันบาท
อืม
หลายหมื่นบาท กับคนที่อยู่รอบข้าง ในทุกพื้นที่ถ้าเราเปลี่ยนจากป๊อปคอร์นเป็นอย่างอื่นที่มันขายล่ะ ถ้าเราเปลี่ยนทุกๆ ครั้งที่เกิดสนามกีฬาขึ้นมาตามพื้นที่ต่างๆเหล่านั้น สนามกีฬาทำให้เกิดการพบปะของชุมชน การที่มีสวนสาธารณะที่มีคนมาวิ่งทำให้เกิดพื้นที่ ไปดูดิครับที่สนามกีฬาหัวหมากด้านหน้าเป็นตลาดใหญ่เบิ่มเลย คนวิ่งเสร็จคนก็ไปหาอะไรกินกัน มันเกิด economic ได้หมดแหละครับ
อืม
แต่อยู่ที่ว่าเรามองมันจริงหรือเปล่า ทุกคนหา opportunity ในทุก ๆ อย่างได้อยู่แล้ว
อืม
แต่เราจะเปิดมันอย่างไรต่างหาก ถูกไหมฮะนั่นไม่ได้ใช้เศรษฐีครับ ลูกชิ้นปิ้งไม่ได้ใช้เศรษฐีครับ
อืม
ใช้คนธรรมดาเนี่ยแหละใช่ไหมที่ของแบกกระดินมาขายของเราเนี้ยก็เกิดที่จะเกิด economic drive เรากำลังคิดเหมือนกันว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้ คนที่อยู่ under poverty line อ่ะที่มันอยู่ใต้ ไอ้พื้นไอ้เส้นความจนเนี้ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากภาพยนตร์อ่ะภาพยนตร์ถูกสร้างแล้วอ่ะพอมันถูกฉายมันคือความบันเทิง ความบันเทิง ทำยังไงที่คนหนึ่งคนเอื้อมถึงได้สองคือคนมาแปลงมันได้ ทุก ๆ อย่างมันเล่าผ่าน storytelling มันก็เล่าผ่านทักษะเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงผ่านกระบวนการของเราได้บ้าง
อืม
ก็มันก็เชื่อมโยงกับมูลค่าครับ แค่คนไม่รู้เราต้องมองเห็นภาพนั้นว่ามันเชื่อมได้จริง